รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป แม้เธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้นใจ ฉันจะหวังใคร ให้เป็นที่รักยิ่ง รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีใครมาชิง ฉันอาจพลาดแพ้เหลือแค่คืนทุกสิ่ง แล้วจะหมายอิง แอบอ้อนวอนรักใคร พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันหยอกย้อนรวงร้อนเปลี่ยนใจ เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป ก็ใครเล่าใคร จะอยู่คู่ฉัน รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวัน เหลือแต่เพ้อฝัน สุดกลั้นใจมองตรม พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันหยอกย้อนรวงร้อนเปลี่ยนใจ เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป ก็ใครเล่าใคร จะอยู่คู่ฉัน รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวัน เหลือแต่เพ้อฝัน สุดกลั้นใจมองตรม เลือนแพ สุขี อิงกระแสธารา ริ่งระงมลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่าดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่นเมื่อวันและคืนเช่นนี้
วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กลิ่นดอกไม
ป้าปูอยู่บ้านก็เลย้ตัดกล้วยให้
รันจวน
เอามาขายครับ
ยังอบอวนยวนย
ขาย อันนี้สุกคาต้นแล้วครับเนี่ย
ี สุดที่จะพัน
อันนี้ไอ้ส่วนพวกนี้ยังไม่สุกครับ
รณา
หวีละสิบบาทครับ หวีสิบบาททั้งนั้น เอามาซื้อที่สวนก็ลดพิเศษ
เรือนแพ
ฟรีหัวปีก็มีครับ หัวปีห้าบาทอ๋อ หัวปีห้าบาท ถ้ามาซื้อที่สวนก็จะแถม
ล่องลอย
ครับ
คอยความรักนานมา
อ๋อ กล้วยไข่ กล้วยไข่หวีเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย กล้วยไข่น่ารักนะครับ
คอยนำพา
สอนโคสมเด็จชมพูนุช
อ่าทั้งเคลียร์ละยี่สิบบาท
สมเด็จใจเย็น อูเย็นอกเย็นใจแต่ครับ ได้มาที่นี่นะ
ดา
<laughs> ลมลื่นขนาดว่าโดนพายุจนพ้นแหลวหมดหนาววันนั้นนะ
แหล่งสวรรค์
โดนจะพ้นแหลวมาหลายที่เนาะ
นี้นานน้
วันนี้เหลือกันเอี้ยครับ แต่ก็ยังงาม งามอยู่ครับ
อยริมฝั่
โอ้ดินดียินบานวันนี้มาอวยพรปีใหม่ให้น้องๆนุ่งๆอ่า
หญิงน้องหวาน
ก็ขอให้อยู่ดีมีสุข
ใจรำพัน
มีโชคมีชัยร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงกันกะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ก็หญิง
สาธ
สา ธุทั้งลูกทั้งหลานเน
ุ
ที่วิ่งกลาง
อะ
สา
น้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เลือนแพ